สวัสดีจ้า สาวกาสิน in Bang in Bangkok มาอีกแล้วจ้ามื้อนี้นะจ้าสิมารีวิวนะคะ เป็นช่วงรีวิวนะคะ อุปกรณ์ในการเฮ็ดช่องของสาวผู้ไทยเนาะจ้าเนาะว่าใส่อุปกรณ์หยังแน่ในการตัดต่อใส่แอปหยังนะจ๊ะอันนี้จะบอกแบบ บอกทั้งหมดนะจ๊ะบอกทั้งเบิดเลยที่ที่สาวผู้ไทยใส่เนาะจ้ะว่าใส่อุปกรณ์หยังในการเฮ็ดช่องเทื่อนี้เนาะจ้ะถึงแม้ว่าช่วงนี้ตอนนี้ณเวลานี้ช่องของสาวผู้ไทยเนาะจ้ะยังบ่ทันละผ่านกฎของ YouTube เนาะจ้ะกฎของ YouTube มีสองข้อคือ ข้อแรกคือผู้ติดตาม หนึ่งพัน ซับขึ้นไป อันนี้คือผ่านแล้ว แต่ข้อที่สองคือต้องมีการรับชมจากคุณผู้ชม รวมทั้งหมด สี่พัน ชั่วโมง ซึ่งตอนนี้สาวผู้ไทยยังบ่ทันผ่านจ้ะเพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งที่สาวผู้ไทยหยุดไปเนาะจ้ะเนาะหยุดไปเป็นปีเลยแหละ แล้วก็เพิ่งกลับมาเฮ็ดใหม่ได้ประมาณ สองสาม เดือนที่ที่เริ่มกลับเข้ามาเนาะจ้ะเนาะกะเลยจะมารีวิวว่าใส่อุปกรณ์หยังแน่ในการไปเฮ็ดช่องใส่แอปอีหยังในการตัดต่อเนาะจ้ะเนาะก็สิบอกให้เบิดเลย อาจจะบ่ได้แบบว่าถึงขั้นว่า professional เนาะแต่ว่าก็เป็นแบบมันเป็นช่องน้อยๆเนาะเฮาก็บ่ได้เอาอุปกรณ์อีหยังมากมายดอกบางคนน่ะใส่แค่มือถือเครื่องเดียวด้วยซ้ำเขาเจ้าก็เฮ็ดให้มีรายได้เข้ามาในช่องได้แล้ว ก่อนอื่นเนาะจ้ะเนาะอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ใต้ช่องนี้ให้สาวผู้ไทยเด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจกันให้กันเนาะจ้าเนาะมามาเริ่มกันเลยว่ามีอีหยังแน่เนาะจ้าเนาะเลยอุปกรณ์ที่สาวผู้ไทยใส่เนาะจ้ะอันแรกเดี๋ยวจะบอกว่าเป็นขาตั้งกล้องจ้ะขาตั้งกล้องอันนี้ถอดได้ แล้วก็ปรับสูงยาวได้ อันนี้ซื้อใน Shopee จ้ะหน้าตาเป็นแบบนี้ ปิดได้ อย่างนี้ อันนี้ถอดได้ด้วยจ้ะตรงเนี้ย อันนี้เป็นไว้สำหรับงับโทรศัพท์เฮาแหมจ้ะซึ่งอุปกรณ์ตัวเนี้ยสาวผู้ไทยซื้อจาก Shopee อันนี้ซื้อแยก แล้วก็อันนี้ก็ซื้อแยก สองอันเนี้ยซื้อคนละที่ คนละเวลานะจ๊ะ เนี่ยอันนี้มันถอดได้แบบนี้ แบบนี้ มันสามารถหนีบได้ทั้ง iPad แล้วก็โทรศัพท์นี่จ้ะ มันแยกได้แบบนี้ อันนี้ก็เป็นขาตั้งกล้อง ดึงแบบนี้ ปรับได้ ตึ้งเล็กๆน้ำหนักเบาแบบนี้จ้ะ เวลาที่สาวผู้ไทยเฮ็ดคลิปที่เป็นคลิปกินเนาะจ้ะที่คลิปกินข้าวอิหยังซี้สาวผู้ไทยจะใส่ขากล้องตัวนี้เป็นขาตั้งกล้องเนาะจ้ะหนีบไว้หนีบโทรศัพท์อิหยังซี้นะ เนี่ยมันก็ปิดได้ตรงนี้ เวลาจะย่างออกไปถ่ายวอล์กข้างนอกกะจะใส่ตัวนี้คือกันจ้ะเนี่ยก็ถือแบบนี้แล้วก็เอากล้องมาตั้งไว้ตรงนี้ แต่ว่าอันนี้เป็นอุปกรณ์เสริมจ้ะสาวผู้ไทยไปค้นพบมาจาก Shopee หมุนเขาจั่งซี้ได้เลยจ้ะ หมุนแบบนี้ หมุนแบบนี้ เฮาก็เอาโทรศัพท์หนีบเขานี่ อันนี้มันปรับได้จ้ะ หาหาได้ใน Shopee เด้อจ้ะ ถ้าพี่น้องอ่าถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าอิหยังจั่งใดซื้อหม้องใดก็ทักเข้ามาถามได้ นี่แบบนี้ อันนี้ก็ไว้หนีบโทรศัพท์เป็นแนวตั้ง ถ้าแนวนอนก็จะหมุนปรับระดับนี้ นี่จ้ะ แข็งแรงเด้อจ้ะบ่ได้ไก่กาเด้อ แต่ว่าราคาถูก อันเนี้ยซื้อมาเจ็ดสิบบาท
Yeah.
อันนี้ซื้อมาตัวเนี้ยราคาจำได้ว่าร้อยกว่าบาทจ้ะตัวนี้เออซื้อใน Shopee จ้ะ อันนี้เป็นขาตั้งกล้องแล้วก็ที่หนีบกล้องนะจ๊ะ แบบนี้ อันนี้คืออันแรก อันที่สอง เพื่อนๆอาจจะงงว่ามันคืออหย่างอหย่างวะ <laughs> อันนี้คือนี่แบบนี้ เป็นกระจกจ้ะเวลาที่ สาวผู้ไทยถ่ายเซลฟี่เนาะจ้ะ มันถ่ายจากกล้อง GoPro อะ ก็สิแบบเห็นเจ้าของจั่งซี้นะเห็นแบบเนี้ย เออ แบบนี้ ถ้าต่อใส่งานก็คือสิถอดตัวนี้ออก ตัวหนีบตัวนี้ออก แล้วก็หมุนตัวนี้ใส่จ้ะ เนี่ย ขาขาตัวเนี้ยเข้ากันกับสารพัดอย่างจ้ะที่เป็นน็อตเกี่ยวขนาดเดียวกัน เนี่ยก็หมุนต่อแบบนี้ หมุนแบบนี้ นี่เห็นไหม เวลาถ่ายอย่างนี้ กล้องก็จะอยู่ตรงนี้ แต่เป็นกล้อง GoPro เลยจ้ะ กล้องมือถือบ่ได้ เนี่ย เพราะว่ากล้องมือถือเรามีกล้องหน้าอยู่แล้วใช่ไหม แต่ GoPro มันไม่มีกล้องหน้า แล้วก็ถ่ายแบบเนี้ย เนี่ย แบบนี้ สวัสดีจ้าพี่น้อง แบบนี้ไหมจ้ะ ประมาณนี้จ้ะ อันนี้ก็ไปสรรหามาจากใน Shopee คือกันจ้ะ แต่ว่าจำบ่ได้ว่าราคาเท่าใด แต่ว่ามันก็บ่แพงแหมจ้ะ มันจะอยู่ที่ประมาณร้อยหรือสองร้อยกว่าบาทนี่แหละจ้ะอันเนี้ย จะมีก็ได้ไม่มีก็ได้สำหรับคนที่ใช้ GoPro เนาะจ้ะ แต่ถ้าซื้อมือถืออยู่แล้วก็มีแค่ตัวนี้ก็ก็คือจบแล้วเอามาต่อใส่นี่ก็คือจบจ้ะ ต่อไปอันนี้เป็น เป็นไม้สามทางจ้ะ อันนี้แถมมากับมากับกล่องจ้ะ เนี่ยกล้องเราก็ใส่ตรงนี้ แล้วก็ถ่ายแบบนี้ได้ นี่หรือว่าจะยืดไปแบบนี้ก็ได้ เนี่ยมันปรับได้ไหมจ้ะ มันสิปรับให้งอให้สั้นให้ แบบนี้ ก็ได้ แบบนี้ หรือว่าเราสิถ่ายแบบไกลๆยื่นออกไปจั่งซี้แหมจ้ะเอออันนี้ก็เป็นไม้ ไม้สามทางเขาเรียกไม้สามเว อันนี้เป็นกระเป๋ากล้องและก็ที่สำคัญจ้ะก็คือ มือถือ มือถือที่สาวผู้ไทยใส่ถ่ายอยู่ตอนนี้ละจ้ะเอาเอามาให้เห็นบ่ได้ <laughs> เพราะว่ามันทำงานอยู่เนาะจ้ะเนาะ มือถือนี่สำคัญสำคัญที่สุดเลยจ้ะแล้วก็ สาวผู้ไทยจะเอาไว้สำหรับถ่ายกินถ่ายระยะไกลๆเซลฟี่วิดีโอเซลฟี่ไกลๆสาวผู้ไทยจะใส่มือถือเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าถ้าเป็น ระยะไกลๆหรือไป vlog ไกลๆที่แบบเฮาต้องย่างเฮาต้องอีหยังจังซี้สาวผู้ไทยใส่ตัวนี้จ้ะ อันนี้นางเอกเลยนะ นี่ อันนี้เป็นกล้อง GoPro จ้ะ GoPro GoPro Hero เจ็ด อันนี้สาวผู้ไทยยังใส่อ่าเวอร์ชัน Hero เจ็ด เพิ่งซื้อมาได้ประมาณสองเดือน เนี่ยจ้ะเพิ่งซื้อมาแต่ว่าก็ซื้อต่อมือสองเพิ่นละจ้ะคือหลายๆคนอาจจะรู้จักแล้วเนาะจ้ะกล้องตัวนี้ก็คือมันมีความพิเศษก็คือเวลาแบบเฮาถ่ายแล้วมือมันสั่นจังซี้หรือเวลาเฮาวิ่งวิ่งวิ่งหรือเวลาเฮาย่างจังซี้เนาะจ้ะ ภาพมันจะบ่สั่นเพราะว่าถ้าเอามือถือถ่ายคือจั่งบางคลิปที่สาวผู้ไทยที่ยังบ่ทันมีกล้องตัวเนี้ย เอามือถือถ่ายแล้วย่างไปเนาะจ้ะมันแบบขนาดสาวผู้ไทย ย้อนกลับมาเบิ่งคลิปเจ้าของยังแบบเวียนหัวจะอ้วกเลยแม่จ้ะก็เลยตัดสินใจซื้อกล้อง GoPro จั่งใดเฮาก็ได้ใช้อยู่แล้วก็เลย มันจะมีคลิปที่ อ่าสาวผู้ไทยใส่ก็คือคลิปที่ไปเกาะล้านเนาะจ้ะเนาะที่ไปเกาะล้าน แล้วก็ไปเที่ยววังใหญ่กับแม่จ้ะสาวผู้ไทยใส่กล้องตัวนี้ มันจะเห็นแบบคุณภาพมันจะดีตรงที่ว่าสีมันจะชัด สีชัด ภาพไม่สั่น แล้วก็มันสิเป็นมุมกว้าง เป็นภาพมุมกว้างแบบเห็นในระยะไกลเนาะจ้ะ อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดู อันนี้เป็นฝาปิดเลนส์ นี่จ้ะ แบบนี้ เป็น GoPro Hero เจ็ด แต่ว่าตอนเนี้ยมันพัฒนาไปถึง GoPro Hero แปด แล้วจ้ะ แต่ว่าสาวผู้ไทยยังใส่ Hero เจ็ด อยู่ ตรงอันเนี้ยซื้อมาในราคา เจ็ดพัน ห้าร้อย บาท เพราะว่ามันตอนที่ซื้อมามันเบิดประกันแล้ว ก็เลยขอต่อราคากับน้องกะเจ้า อันนี้เป็นเคสมันเด้อจ้ะเนี่ย เป็นเคสมัน สาวผู้ไทยใส่เคสไว้เนี่ย มันจะมีสัญลักษณ์ว่า Hero เจ็ด จ้ะ อันนี้ก็สำคัญนะคะ คือสำคัญที่สุดก็คือมีมือถือกับกล่องตัวนี้ละจ้ะ โอเค ต่อไปก็คือนี่ เป็นสายไมค์ สายไมค์ นี่ ไมค์ที่สาวผู้ไทยใส่ ที่จริงอ่ะมันจะมีสายที่เป็นสายแบบยาวห้าเมตรต่อกันเนาะจ้ะ คือเอาเนี่ยเสียบใส่สายห้าเมตร มันมานำกัน แต่ว่าสาวผู้ไทยเฮ็ดเสียไปใส่บ่รู้จ้ะ มันสีไปแล้วมันหายไปแล้ว แบบนี้จ้ะ แต่ว่าคลิปที่สาวผู้ไทยใส่ตอนเนี้ยบ่ได้ใส่ไมค์ตัวนี้ ซึ่งปกติอะทุกคลิปสาวผู้ไทยจะใส่ไมค์ตัวนี้ แต่ไมค์ตัวนี้มันจะสามารถต่อได้แค่มือถือ ถ้าจะต่อใส่ GoPro ตัวเนี้ยต้องมีอะแดปเตอร์มาต่อจ้ะ ก็เลย ทุกครั้งที่เป็นคลิปกินหรือคลิปที่แบบเซลฟี่วิดีโอสาวผู้ไทยจะใส่ไมค์ตัวนี้จะเป็นไมค์ยี่ห้อ Saramonic ตรงนี้จะเป็นสามขีด เนี่ย อันเนี้ยสามขีด ที่จริงอ่ะมันจะมีแถมแบบเป็นกันลมให้ไหมจ้ะ เป็นอันนุ่มๆกันลมแล้วเสียบใส่ตรงเนี้ย แต่ว่าสาวผู้ไทยเอาไว้ใส่บ่รู้อะ จำไม่ได้ มันไม่ค่อยได้ใช้เพราะส่วนมากก็สิใส่แค่เนี้ยเปื่อยๆแล้วมันจะมีคลิปหนีบตรงนี้ เอาไปใส่เวลาสาวผู้ไทยเว้าสาวผู้ไทยจะ เอาหนีบใส่ปกเสื้อแบบเนี้ยจ้ะ แบบเนี้ย เสียงมันจะชัดมาก มันจะดีกว่าเฮาใส่ไมค์ built-in ของโทรศัพท์เนาะจ้ะเนาะ แต่ถ้าเป็นไมค์อันเนี้ยมันจะช่วยแบบเสียงลมเสียงอิหยังมันก็จะซอยซอยให้โอเคมันเบาเบาๆดี แล้วก็อันนี้ อันนี้เป็นกระเป๋ากล้อง ไว้เก็บของ <laughs> นี่เปิดให้ดู มันก็ไม่มีอะไร <laughs> กับมีผ้าเช็ดเลนส์ผ้าเช็ดเลนส์นี่สาวผู้ไทยพกไว้ตลอด เพราะว่ามันเราต้องเช็ดทำความสะอาดเลนส์น่ะเนาะ อันนี้เป็นที่กั้น แล้วก็อันนี้เป็นตัวติดหมวกจ้ะ ติดหมวกเอาติดหมวกกันน็อกไหมจ้ะ แต่ว่าสาวผู้ไทยบ่ได้ใส่ดอก มันแถมมากับกล่องจ้ะ กระเป๋าเป็นหน้าตาแบบนี้ มันแถมมากับกล่อง แบบนี้ แล้วก็ กล้องตัวนี้ ถ้าอยากเห็นผลงานของกล้องตัวนี้ก็เข้าไปเบิ่งคลิปอ่า คลิปเกาะล้านเนาะจ้ะ เดี๋ยวสาวผู้ไทยสิแปะ แปะไว้ข้างเทิงเนาะจ้ะเนาะ คลิกได้เลย เป็นทริปเที่ยวเกาะล้านจ้ะ แล้วก็ เอ่อคลิปเที่ยววังใหญ่เนาะจ้ะ คุณภาพดี คุณภาพ ผลงานที่ออกมาคือดี ดีมากๆ แต่ว่าอันเนี้ย จะเอาไว้สำหรับเวลาถ่ายกินถ่ายไกลๆจ้ะสาวผู้ไทยสิเอามือถือมา ไว้ตรงเนี้ย แล้วก็เอาเอาคู่กับอันเนี้ย เอาเอาคู่กับขาตั้งกล้องตัวเนี้ย แบบนี้ จ้ะ แล้วก็จะใช้ไมค์ใช้ไมค์ในการสื่อสารกับท่านผู้ชม <laughs> แต่ว่ารอบนี้บ่ได้ใส่นะจ๊ะนะ บางคนบ่จำเป็นที่จะต้องมี GoPro ก็ได้ มันก็ขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของช่องเนาะจ้ะว่าช่องแต่ละช่องเนี่ยเฮ็ดช่องประเภทใด ถ้าเป็น vlog อะ ที่ออกไปตลาดออกไปนั่นออกไปนี่น่ะกะสาวผู้ไทยกะ คิดว่ามันก็เหมาะเนาะจ้ะ เพราะว่าถ้าเป็นมือถือมันจะแบบมันจะภาพมันจะเวียนหัวจักหน่อย แต่ถ้าบ่มีกล้องตัวเนี้ยก็อาจจะใส่เป็นไม้ gimbal ที่แบบว่าเขาเอิ้นหยังไม้ gimbal เหรอ เป็นไม้กันสั่น แต่ว่าสาวผู้ไทยบ่ได้ใส่สาวผู้ไทยตัดสินใจซื้อกล้องตัวนี้เลย เพราะว่ามันก็อืมคุณภาพมันก็โอเค ที่จริงกล้องตัวเนี้ยมันสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์แล้วเราก็ไลฟ์สดได้ แต่ว่าสาวผู้ไทยยังบ่เคยลองจ้ะเพิ่งซื้อมา มันยังเล่นบ่ทันละทุก step เนาะจ้ะเนาะ นี่ส่ำนี้จ้ะ สำหรับอุปกรณ์ในการ เฮ็ดช่องของสาวผู้ไทยเนาะจ้ะเนาะสิบอกว่าลงทุนหลายส่ำใดที่หลายที่สุดก็คือซื้อกล้องตัวนี้ล่ะจ้ะ เจ็ดพันห้าร้อย อันนี้คือแพงที่สุดเพราะว่าค่ากล้องหยังจั่งซี้ก็ซื้อใน Shopee ได้อันนี้ซื้อมาประมาณร้อยกว่าบาทจ้ะซื้อใน Shopee อันเนี้ยซื้อมาเจ็ดสิบห้าบาทใน Shopee คือกันอันเนี้ยแถมมากับกล้อง อันเนี้ยประมาณสองร้อยกว่าบาทจ้ะเนี่ยอันเนี้ย ประมาณสองร้อยกว่าบาทไมค์นี่ซื้อมาไมค์ตัวเนี้ยก็แพงคือกันแต่ว่าจำบ่ได้ มันจะอยู่ที่ พี่น้องไป search เอาเด้อโอ้ขอโทษหลายๆเด้อจ้ะบอกราคาบ่ได้อันนี้เพราะว่ามันจำบ่ได้ไมค์ Saramonic ยี่ห้อ Saramonic เนาะจ้ะบางคนก็ใช้ยี่ห้อ Boya ถ้า Boya มันจะถูกลงมาอีกจักหน่อยแต่ว่าไมค์ตัวเนี้ยสาวผู้ไทยไปเบิ่งรีวิวแล้วในช่องของช่องหนึ่งจำบ่ได้แล้วแหละเพิ่นแนะนำว่าให้ใช้ไมค์ Saramonic ในการ เฮ็ดช่องมันจะโอเคแต่สำหรับคนทุนหน่อยจักหน่อยก็สามารถใช้ Boya ได้เข้าไปพิมพ์ search ราคาได้นะจ๊ะไมค์ Saramonic ต่อมือถือมีซ้ำนี่อีหลีจ้ะในการเฮ็ดช่องเนาะจ้ะเนาะสำหรับช่องที่เป็นช่องกินบ่ได้ไป vlog ไสบ่ได้พาไปย่างไสมาไสจั่งซี้กะบ่จำเป็นก็ได้ใช้มือถือเครื่องเดียวก็สามารถเฮ็ดช่องเพื่อหารายได้ได้เนาะจ้ะแต่ว่าตอนนี้สาวผู้ไทยยังบ่ทันละผ่านกฎข้อที่สองซึ่งกฎ YouTube มีสองข้อตอนนี้ข้อแรกผ่านแล้วเพราะว่าพี่น้องก็ ติดตามสาวผู้ไทยได้พันกว่าคนแล้วก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าตอนเนี้ยขาดอยู่ข้อที่สองคือชั่วโมงการรับชมฝากพี่น้องพี่ๆน้องๆเพื่อนๆเนาะจ้ะเนาะอย่าลืมติดตามช่องของสาวผู้ไทยเบิ่งคลิป ที่สาวผู้ไทย อัปเดตอัปโหลดลงไป เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้สาวผู้ไทยเนาะจ้ะก็เป็นช่องบ้านๆเป็นสาวบ้านๆแบบว่าบางเทื่อก็อาจจะแบบ เว้าถูกแน่เว้าผิดแน่การตัดต่ออิหยังซี้ก็คือเรียนรู้กันเอาเองอ้อ ลืมบอกว่า แอปที่ใช้ในการตัดต่อก็คือแอป KineMaster เด้อจ้ะเด้อเป็นแอป KineMaster ใช้ตัดต่อในมือถือได้เพราะว่าสาวผู้ไทยบ่ได้ใช้คอมในการตัดต่อบ่ได้ใช้คอมในการเฮ็ดช่องแม้แต่ครั้งเดียวเลยใช้มือถืออย่างเดียวเพราะสาวผู้ไทยเป็นคนถนัดรูด <laughs> เป็นคนรูดเก่งเป็นคนไม่ชอบคลิก ก็ใช้ง่ายก็เรียนวิธีการใช้จากอาจารย์เสกสรรปัน YouTube เนาะจ้ะเราสามารถไปเรียนได้ใน YouTube ของเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ ก็คือได้ความรู้มากมายในนั้นเลยสำหรับคนที่เป็นมือใหม่เป็นยูทูบเบอร์มือใหม่เนาะจ้ะเนาะสาวผู้ไทยก็ยังบ่ทันได้เก่งกับคลิป title ที่สาวผู้ไทยเฮ็ด เป็นคลิปที่สาวผู้ไทยบ่ได้จ้างสาวผู้ไทยเฮ็ดเองสาวผู้ไทยเป็นคนที่จบการบัญชีมาบ่ได้จบคอมพิวเตอร์กราฟิกอิหยังใดๆทั้งสิ้นจบการบัญชีฉะนั้นแบบว่าการเฮ็ดคลิปการตัดต่อการเฮ็ด title ที่เฮ็ดเอาเองบ่ได้จ้างแล้วก็แบบเรียนรู้จาก YouTube เองเนี่ยมันก็อาจจะแบบบ่เนียนปานใดจั่งใดก็ฝากพี่น้องติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวผู้ไทยแหน่เด้อจ้าเด้อคิดซะว่าเป็นลูกในบ้านหลานในสวนเนาะจ้าเนาะโอเคมื้อนี้สาวผู้ไทยมาบอกเบิดแล้ว ล่วงให้ฟังเบิดแล้ว กะขอลาไปก่อน อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ไปก่อนหวัดดีจ้า